สวัสดีครับ เซียงเหมี่ยง เกษตรอินทรีย์ครับ มื้อนี้กะวันที่ 5 ครับ 5 ตุลาคมเนาะ กลับมาครับ เยี่ยมเยียนนะครับ บ้านบุอ้ายตู้ <laughs> นะครับ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้องครับ มาเบิ่งข้าวครับ ออนซอนครับ ปีนี้สมใจครับ สมใจ งามคัก งามครับ งามครับ งามแน่เลยนะครับเนาะ 7 โมงเช้าครับ อันนี้หอมมะลิครับ ข้าวมะลิครับ ใส่ปุ๋ยรอบ 3 ไปแล้วครับ สูตร 15 15 15 15 ครับ โอ้ ปีนี้คุ้มค่าเลย ปีนี้ครับ เรียบร้อยเลยครับ แล้วก็ฝนก็มาเรื่อยๆ เนาะ ปีนี้เมืองพลเฮานี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ สำหรับน้ำฝนน้ำท่าเนาะ เข้าท่าเลยครับ อันนี้กำลังเพิ่นท้องแล้วครับนี่ เห็นบ่ครับ ให้เบิ่งคักๆ โลด เพิ่นกำลังท้องแล้วเนาะ กำลังท้องแล้ว สวยงาม อันนี้นาของพี่สาวเด้อครับเด้อ อีกอยู่นี่ก็ท่งหนึ่งครับนี่ เนี่ย ได้ครับ <coughs> นาของพี่ใหญ่นะครับ เมื่อวานนี้ก็มาตัดหญ้าคะน้าออกครับนี่ บ่ครับ โอ้ สุดยอดเลย ปีนี้คือสิได้กว่าปีที่แล้วครับนี่ คือสิได้กว่าปีที่แล้วเนาะ ข้าวงามครับ ข้าวงาม แต่ว่าน้ำก็พอมีอยู่ นี่ครับ น้ำก็พอมีอยู่ครับ น้ำไหลลงมาทางพุ้นครับ ทางเทิงพุ้น น้ำไหลมานี่ครับเนาะ แปลงนี้ก็ฝั่งละ 10 ไร่นะครับ ฝั่งละ 10 ไร่ ก็ได้ภัยแล้งนำเพิ่นอยู่ครับ ปีที่แล้วว่ามันบ่ได้เนาะ ปีที่แล้ว ปีที่แล้ว อันนี้เด้อ อันนี้บ่ได้นำหมู่นี่ครับเนี่ย แต่ว่าปีนี้กินก่อมเลย มีระบบโซลาร์เซลล์ครับ หล่อเลี้ยงเนาะ ตอนที่ว่ามันฝนบ่ตกเกือบ 2 เดือนนะครับ ท่งนี้เนาะ ก็เลยมีน้ำหล่อเลี้ยง เพิ่นก็เลยบ่ชะงักในการเจริญเติบโตเนาะ ครับ เพิ่นก็เลยได้อยู่ครับ ของพี่สาวเพิ่นหายใจโล่งครับ ตอนนี้เศรษฐกิจเนาะ ขายเสื้อผงเสื้อผ้าตะกี้เนี่ย โอ้ เพิ่นก็เก็บเงินเป็นกอบเป็นกำแล้วครับ ได้มาซื้อนาท่งนี้เนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็สภาวะเศรษฐกิจมันเปลี่ยนไป โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ พวกระบบธุรกิจออนไลน์มันก็บูมมาแล้วเนาะ ครับ พี่สาวเพิ่นก็ต้องอวย <laughs> เพิ่นซื้อที่ซื้อทางไว้ เพิ่นก็มานี่แหละครับ มาปลูกข้าวไว้ มาเฮ็ดข้าวก็ให้ผู้เป็นผู้พ่อเบิ่งให้เนาะ ให้ผู้พ่อเป็นผู้เบิ่งให้ พุ้นล่ะครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ อันนี้ก็รอนะครับ เพราะว่าข้าวกำลังท้องแล้วครับ ข้าวกำลังท้องแล้ว โอ้ ได้การเลยครับนี่ เมื่อวานผมก็มาตัดนี่แหละครับ ตัดหญ้าให้ อันนี้ดอกขะเจียวเด้อนี่ ผมก็จ่งไว้เด้นี่ เมื่อวานนี้ผมตัดแล้วผมจ่งไว้ครับนี่ ผมสิเอาไปปลูกในสวนนี่ <laughs> โอ้ย โอ้ สุดยอดเลยครับ เมื่อวานนี้ตกมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อวานตกมาอีกรอบหนึ่งกะประมาณตอนเที่ยงๆ ครับ ตกอย่างหนักเลยนะครับ สุดยอดเลย โอ้ย งามคักงามแน่ครับ บัวลอยก็ไปแล้วนะครับ บัวลอย เพิ่นมาให้อยู่ บัวลอยนี่มันหนักอยู่ครับ งามนะครับ งาม งามคักงามแน่เลยปีนี้ พี่สาวลาวก็สิตั้งไว้ประมาณจัก 80 ว่า ลาวว่า 80 กระสอบ ตั้งเป้าไว้เด้ จักสิได้เท่าใด เดี๋ยวมาเบิ่งกัน เดี๋ยวเที่ยวหน้าผมสิมาถ่ายเบิ่งเด้อ ว่าหลังจากที่ฮอยปุ๋ย 15 15 15 แล้วเนี่ยนะครับ ผลผลิตมันสิเป็นจั่งใดเนาะ ออกฮวงออกได้สมบูรณ์บ่ มีโรคแมลงบ่เนาะครับเนาะ แต่ว่าแถวนี้บ่ค่อยมีครับ คันมันสมบูรณ์เด้ครับ แมลงแมลงนี่บ่ค่อยมีครับ เรื่องพวกเพลี้ยพวกหยังบ่ค่อยมี บ่เคย บ่เคยนะครับ บ่เคย บ่เคย เพราะว่าที่นี่มันค่อย มันอุดมสมบูรณ์ เอาจั่งซี้ซะเนาะ พุ้นนะครับ ผมให้เบิ่ง กำลังท้อง บัดนี้ก็มีน้ำมีท่าเต็มเลยครับ เห็นบ่ครับ กำลังท้อง กำลังท้องครับ กำลังท้อง ข้าวกำลังท้อง อันนี้ของป้าใหญ่ลาว สุดยอดเลย งามคัก คันลาวมาเห็นนี่ลาวคือสิดีใจอยู่ครับเนาะ ผมมีสูตรเด้อครับเด้อ ผมใส่ตัวสารจับใบครับ สารเสริมประสิทธิภาพนะ มันก็เลยหลังจากหว่านปุ๋ยงวดแรกก็บ่เท่าใดครับ งวดแรกนี่ผมใส่เครื่องพ่นเนาะ ผมใส่เครื่องพ่น พอถ้ามางวดสองนี่ก็ ผมก็เลยให้ใส่เอาไอ้ปุ๋ยไหมครับ หมักด้วยสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ ยี่ห้อหยังนี่ สนใจเด้อ ผมสิคอมเมนต์ลงนี่เลยนะครับ เพราะว่าแจ้งทันทีบ่ได้ครับเนาะ ผมต้องแจ้งในหลังใต้คลิปผมนี่แหละครับ เมื่อวานผมมาตัดตรงนี้ครับนี่ อีพ่อลาวว่าลาวย่างยาก ทรายมาตัดให้พ่อแหน่ พ่อสิได้เบิ่งน้ำฮั่วให้ ว่าซั่นว่า อันนี้ของพี่สาวครับนี่ ผมมาตัดให้ เว้ย เจ้าเบิ่งเอาเด้อ พี่น้องเอ้ย สะออนแฮง สะออนคัก ข้าวนี่ เต็มครับนี่ อันนี้เป็นนาหว่านครับ นาหว่าน นาหว่าน น้ำเต็มเลย เมื่อวานนี้ผมตัดน้ำมาทันหลาย เพราะว่าผมตัดไปพุ้นครับ เขตแดนพุ้น มันฮั่วไปใส่สาเพิ่นครับ ปีนี้ บัดนี้น้ำมันไหลมาแต่ทางพุ้นเด้ บัดนี้ เข้ามานี่เต็มเลยครับ เห็นบ่นี่ น้ำเต็มเลย สิล้นพุ้นแล้วครับนี่ สิล้นเลยนี่ งาม โอ้โห สอนข้าวครับ ดีใจนำเจ้าของนาเพิ่นเนาะ ของผมบ่ได้ดอกครับ เพราะว่าของผมอัน ทางพู้นครับ ทางนากองประจำพู้น ทางติดทางรถไฟ เฮ็ด 5 ไร่ครับ ของผม ผลผลิตบ่ได้ เพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะ การเดินทางมันเดินทางบ่ได้ไหมครับ คันฝนตกแล้วผมไปบ่ได้ อีพ่อลาวก็ไปบ่ได้ ไปเบิ่งให้บ่ได้ ไปเบิ่งให้ลูกชายบ่ได้ครับ บาดนี้มันเป็นคันนาจั่งซี้ล่ะครับ คันนา คันนาเป็นหญ้าคา หนูจ๋อครับ บ่ได้ไปตัด บ่ได้ไปตัดจั่งซี้เด้ครับ บ่ได้ตัดให้มันละเอียด ให้มันเตียนจั่งซี้ครับ หนูกัด กัดคันนาแล้วจ๋อ โอ้ย ฝนตกมาปานใดก็หมด หมด หมด ข้าวนี่บ่ไปเลย บ่มีน้ำ บ่มีหยัง บ่ได้จั่งซี้เด้ครับนี่ อันนี้มันใกล้หนทาง อีพ่อลาวเดินทางมาสะดวกครับเนี่ย หม่องเนี่ยเนาะ ลาวเดินทางสะดวกสำบายนี่ ลาวมาเบิ่งแยงให้ลูกสาวลาว แต่ของลูกชายพู้นครับ นามรดก 5 ไร่ <laughs> 5 ไร่อยู่ไกล เกือบติดอีกตำบลหนึ่งอะครับ ครับ แล้วบัดนี้การคมนาคม การเดินทางมันไปบ่ได้ครับ มันไปบ่ได้ก็เลยบ่ค่อยไปให้เบิ่งเนาะ ก็ฝากให้น้องสาวเบิ่งให้ มันก็บ่ได้ดอกครับ เพราะว่ามันไกล มันไกล การเดินทางลำบาก นี่ผมสิมาให้เบิ่ง มันหัวไปใส่สาเพิ่นไหมครับ เมื่อวานนี่ ผมสิมาซ่อมเบิ่ง พุ้น ผมไปอัดนั่นครับ มันไหลลงไป มันไหลลงไปสางเพิ่น มันไปสาเพิ่นนี่ครับ โอ้ เดี๋ยวนี้น้ำเต็มเลย เห็นบ่ครับ ล้นเลยครับนี่ โอ้ สำบายเลย ก็สิเลี้ยงไว้เทิงๆ ก่อนเนาะ พี่สาวลาวสิเลี้ยงเทิงๆ ก่อนนี่ บาดนี้จั่งค่อยสิค่อยซึม มันสิซึมลงไปข้างล่างดอก นี่ พุ้นนะ พุ้นนะ พ่อผม กับลูก นั่นน่ะ ลูกสาวกลางลาว ไปซ่อมเบิ่งว่าน้ำหัวบ่ ถืกใจ พอได้ลืมตาอ้าปากได้นะครับเนาะ เพราะว่าหลังจากนั้นก็ตั้งแต่กี้เพิ่นไปเฮ็ดค้าขายเนาะ ขายเสื้อผงเสื้อผ้าอยู่กรุงเทพฯ นะครับ บัดนี้เศรษฐกิจมันเปลี่ยนไป วิวัฒนาการมันเปลี่ยนไป เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเนาะ ครับ ก็ต้องเอาอาศัยแบบนี้แหละครับ มากลับคืนสู่บ้านนะครับ กลับคืนสู่บ้าน มาหาอยู่หากินนะครับ เพราะนี่ละ บ่ต้องไปดิ้นรนหลายเนาะ บัดนี้ก็อยู่อย่างพอเพียงเนาะ มีที่ทำกินแล้วก็โอเคแล้วล่ะครับ ผมก็สนับสนุนนำพี่สาวลาวอยู่นะครับเนาะ เนี่ย มันสิล้นแล้วเด้บัดนี้ น้ำสิล้นแล้ว งาม ยอดเลย เห็นแล้วถืกใจนะ บัดนี้แฮ่งมาตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าคันนาออก เตียนๆ จั่งซี้ โอ้ย สะออนซอนครับ ออนซอน แปลงนี้ก็นั่นแหละครับ ที่ผมสรุปไปก็คือประมาณ 20 ไร่ครับ ประมาณ 20 ไร่ พี่สาวได้ผู้ละ 10 ไร่ แบ่งออกเป็นสองแถวครับ สองแถวครับ ได้อยู่ดอกปีนี้ ได้ก็คือสิได้หลายกว่าปีที่แล้วอยู่ดอกครับ เพราะว่าปีนี้อีพ่อลาวก็ยังแข็งแรงอยู่ครับ 87 แล้วก็ยังดูแลให้ลูกอยู่ พุ้นล่ะ ลาวแยงสามท่งสี่ท่งให้ลูกสาวเนาะ เนี่ยครับ หลักการของทำการเกษตรเนาะ ต้องเฮ็ดจั่งซี้แหละครับ ก็คือต้องคอยเบิ่งพืชผลที่เฮาปลูกไปเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใด อาการเป็นใดนะครับ อีพ่อลาวเดินมาเบิดแล้วครับเนี่ย เนี่ย โซลาร์เซลล์มาเลี้ยงเลยนี่ ตอนนั้นนะครับ ตอนที่แล้ง เดินมาฮอดพี้แล้วครับเนี่ย จากพุ้นน่ะ โซลาร์เซลล์คือสูบออกจากสางมาเลยครับ ตัวนี้มีสองตัว ตัวที่สูบออกจากดินนะครับเนี่ย เป็นบ่อ สูบใส่สาง แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ซัมเมอร์อีกตัวหนึ่งสูบจากน้ำสางนะครับ ที่ว่าพักไว้แล้วนะครับ สูบมาใส่ที่นาครับ มันก็เลยหล่อเลี้ยง เป็นการหล่อเลี้ยงเนาะ บ่ได้ว่าให้มันนั่นนะครับ บาดนี้พอตอนฝนมาปุ๊บก็เอาปุ๋ยใส่ให้เลย จบเลยครับนี่ เข้าท่าเลยเนาะ โอ้ มาอีก มาเทื่อเด้อนี่ครับเนี่ย ออกพรรษามาเบิ่งก็ได้ครับเนี่ย ครับ ออกพรรษามาที่คือสิได้ยิงแข้วแล้วนี่ ข้าวครับ เพราะว่ามันท้องเริ่มใกล้เต็มแล้ว แต่มันสวยแล้วไหมครับเนี่ย ท้องแล้ว ท้องกลมปิ๊กแล้วนี่ครับ นี่ครับ ภาพรวมๆ เนาะ สวย สวยงามตระการตา งามคักงามเนี่ย <coughs> อีพ่อเบิ่งให้ลูกสาวนะครับ ครับ ลูกสาวก็ได้อยู่ได้กิน เพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ เนาะ ก็ให้เป็นผู้พ่อเป็นผู้เฝ้าให้ ผู้พ่อเฝ้ามูลมังให้ บัดยามลูกมาเสาร์อาทิตย์นี่ครับ ก็มาตัดยงตัดหญ้าหว่านปุ๋ยซอยกันครับ ก็ถือว่ามาเยี่ยมผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านเฮานำนะครับเนาะ เหลืออีกคันหนึ่งนี่บ่ทันได้ตัดนี่ครับนี่ นี่คันหนึ่งบ่ทันตัดนี่ คันตัดนี่คือสิงามเนาะ บ่ได้ตัด ผมก็บ่ได้ตัด ได้เบิ่งก่อนนี่ภาพ เนี่ยครับเนี่ย ผมว่าเก็บให้ครับเนี่ย ผมมาใส่ปุ๋ยสูตรแล้วก็สารเสริมประสิทธิภาพครับเนี่ย อยู่เลยครับ โอ้ ทั้งขึ้นเลยนี่ เก็บรายละเอียดได้ดีอีหลีครับนี่ ของเขาแท้แน่นอนครับนี่เนาะ สุดยอดเลยครับ เอา สำหรับคลิปนี้เด้อ ก็ส่ำนี้เด้อครับเด้อ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ เซียงเหมี่ยง เกษตรอินทรีย์ สวัสดีครับ